เอาละครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับสำหรับศึกฟุตบอลในค่ำคืนที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าคู่ของอาตาลันต้ากับทางด้านของโคโมครับต้องบอกว่าเลื่อนครับนะฮะมาลงทำการแข่งขันวันนี้ครับอย่างไรก็ตามยังคงมองที่อาตาลันต้าอยู่ครับสำหรับศึกฟุตบอลวันนี้ครับเราไปกันที่ศึกฟุตบอลคาราบาวครับมีมาฝาก2คู่ครับคู่แรกเราจะอยู่ในทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต้องพบกับในทางด้านของวัตฟอร์ดครับและต้องบอกว่าคู่ที่2ครับเชลซีกับในทางด้านของบาโลครับไม่เคยเจอกันมาก่อนครับเพราะฉะนั้นครับเราออกสตาร์ทกันที่คู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับในทางด้านของวัตฟอร์ดแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดในทางด้านของเอติฮัดสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนในทางด้านของวัตฟอร์ดครับบอลคู่นี้จะเตะในเวลา 01:45 นาทีครับต้องบอกได้เลยครับผลงานในทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้าวัดย้อนกลับไปสำหรับในการเจอกันมากับในทางด้านของวัตฟอร์ดเอาแค่5นัดหลังสุดครับย้อนกลับไปปี 2019 ครับ2เกมติดครับในศึกฟุตบอล FA ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะในทางด้านของวัตฟอร์ดมา6-0และมาอีก1นัดครับก็เป็นในทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ8-0กันเลยทีเดียวครับย้อนกลับมาปี 2020 แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเยือนทางด้านของวัตฟอร์ดชนะกลับมา4-0ครับปี 2021 แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ3-1นัดล่าสุดปี 2022 ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะวัตฟอร์ด5-1ต้องบอกได้เลยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยผลงานในการเจอกันมากับในทางด้านของวัตฟอร์ดเนี่ยยิงไม่ต่ำกว่า2ลูกเลยครับเพราะฉะนั้นครับต้องบอกได้เลยครับคู่นี้ครับน่าสนใจอย่างมากครับผลงานครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับนะฮะและก็ต้องบอกได้เลยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นัดล่าสุดครับเสมอกับในทางด้านของอาร์เซนอลครับ2-2ครับและก่อนหน้านั้นเสมอกับในทางด้านของอินเตอร์มิลาน0-0ครับเท่ากับว่า5นัดหลังสุดแมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บชัยชนะมา3เกมหลุดเสมอไป2เกมเสมอกับอินเตอร์เสมอกับอาร์เซนอลนะครับไปดูกันที่วัตฟอร์ดหน่อยละกันครับวัตฟอร์ด5นัดหลังสุดครับต้องบอกว่าชนะมา2แพ้ไป1และก็หลุดเสมอโคเวนที่ไป1-1ครับและนัดล่าสุดครับหลุดแพ้ในทางด้านของนอริช4-1ครับผลงานในทางด้านของวัตฟอร์ดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับถ้าเปรียบเทียบกับในทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วผมเชื่อว่าเจ้าบ้านอย่างเช่นแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้อาจจะมีการ rotation เป็นบางตำแหน่งแต่ตัวนักเตะเนี่ยมัน คะกันได้อยู่แล้วสำหรับแมนซีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายครับคู่นี้ยืนไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับหรือไม่จะไปเพดานบนตามเวลาวัดใจได้แต่ให้อยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วกันครับมีสิทธิ์เต็มกระบุงครับไปกันที่คู่ที่2ครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับสำหรับในทางด้านของเชลซีกับในทางด้านของบาโลครับต้องบอกได้เลยครับเชลซีครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอยู่ในอันดับ5ครับแข่งไป5ชนะ3เสมอ1มีอยู่10แต้มรั้งอันดับ5ครับ10เกมเนี่ยนะครับเชลซีเข้าวินไป4เกมนะฮะ และก็เสมอไป2แพ้ไป4นะครับ10เกมหลังสุดครับเข้าวินไป3เกมจบที่สูง2เกมครับและในทางด้านของบาโลครับต้องบอกว่าอยู่ในอันดับ1นะฮะแข่งไป7นัดครับแล้วก็ชนะไป5นัดต้องบอกว่าเสมอไป1แพ้ไป1ครับปัจจุบันมีอยู่16แต้ม10เกมหลังสุดในทางด้านของบาโลชนะไป6เสมอ2แพ้4ดีครับ10เกมหลังสุดของบาโลเข้าวินไปถึง6เสมอ2แพ้2นะครับต้องบอกได้ว่าของบาโลเข้าวินไป7นะครับจบเพดานบน8เกมนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เชลซีกับบาโลผมว่าให้ไปมองที่เพดานบนเต็มเวลาครับ โอเควันนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านไปฟุตบอลแบบมีความสุขนะครับใครอยากเข้าไปอยู่ในโกดังฟุตบอลกับผมเดินทางเข้าไปได้ @PK95 นะครับยินดีต้อนรับครับ